อยากจะบอกด้วยปากจากใจว่าพ่อเป็นสุขแค่ไหนเมื่อเจ้าได้มีวันนี้ วันที่ลูกจบการศึกษาแต่งตัวไปรับปริญญาเป็นนักศึกษาดีกรี
ขอแสดงความยินดีกับน้องโฟกสุธิมา ก่อเกียรติวณิชสาวหน้ามนคนชลบุรีที่ได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะนิเทศศาสตร์ได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมามากมายได้แล้วขอให้ภาคภูมิใจในความสำเร็จของตนเองขอให้ก้าวสู่อนาคตด้วยใจที่มุ่งมั่นและตั้งใจจงอย่าย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆจงเชื่อมั่นในตนเองและจงทำตามความฝันของตนให้เป็นจริงขออวยพรให้น้องโฟกสุธิมาก่อเกียรติวณิชให้ประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุขตลอดไปเก่งมากแล้วนะขอให้เชื่อมั่นในตนเองต่อไป Believe in yourself.
ชัยโย ชัยโย ชัยโยดีใจจังเลย ปาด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 